สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาToysTour ทัวร์ทอยกันที่Tampines Mallนะครับ เพลินว่าพี่ต้นไปIKEAมานี่ถุงIKEAครับ ไปซื้อหมอนกับซื้อจานมา เดี๋ยวเราจะพากันไปที่ร้าน Toys R Us อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาที่ 4 กับรายการToysTour ทัวร์ทอยที่Tampines Mall นี่ครับพี่เบ๋วันนี้สวยนะครับ นี่ไปติดตามชมกันได้เลยครับใน Thetonhero Channel What's up guys Cool Man Toys R Us สาขานี้นะครับน้องๆ อยู่ที่ชั้น 3 นะครับ ก็เราจะเดินผ่านร้านเลโก้ก่อน นี่ ร้านเลโก้นะครับ แต่คราวนี้เองเนี่ยเราเดินไปอีกนิดนึงด้านขวามือของร้านเลโก้หลังจากขึ้นบันไดเลื่อนมาเนี่ย ก็จะเป็นร้าน Toys R Us ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาขานี้Tampines Mall นะครับ มีของเล่นเยอะไหมนะครับ ดูแล้วน่าจะเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มีเสียงเด็กๆร้องด้วยอยากได้ของเล่นไปครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากดีไลน์ดิสนีย์ก่อน นี่ครับดิสนีย์100 ปีนะครับผม อันนี้เป็น Disney Princess นะครับ มี Frozen นะครับ แล้วก็มี นี่ดิสนีย์100 ปีเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีอาปูซ่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างในกันครับ ข้างในก็จะมีบรรยากาศกว้างๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ครบทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกมท่านผู้ชม นะครับ Tampines Mall เนี่ยคือเป็นสาขาที่อยู่ในโซนของฝั่งของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาวมุสลิมค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะเห็นหลายๆคนที่นี่น่าจะมีมาเวลเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผ่านมาก็จะการจัดเรียงก็จะไม่เหมือนกันก็จะเป็นโปเกมอนก่อน นะครับ ก็เป็นโปเกมอน นะครับ ที่นี่ก็ถ้าคิดราคานะครับผมประมาณ180 บาทนะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอนแบบนี้นะครับที่นี่จัดเรียงของเล่นดีนะครับ จัดเป็นโซนดีมากนะครับ แล้วก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็น Minecraft นะครับผมMinecraft นะครับ แล้วก็จะมีมีเนียนนะครับ มีเนียนที่นี่มีบ๊อบนะท่านผู้ชม มีบ๊อบอยู่ เอ้ยไม่ใช่ มีออโต้ นะครับ ออโต้ก็มีเควินก็มีนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ สจวตนะครับ แต่ที่นี่ไม่น่าจะมีบ๊อบนะครับ ไม่มีบ๊อบนะครับท่านผู้ชมอ๋อนี่มีอ๋อมันมีบ๊อบแต่เป็นแบบเนี้ยครับ นะครับ แล้วก็มีมีเนียนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ่ายให้ดูนะครับ เซตที่พี่ต้นจะซื้อเนี่ยเซตที่เป็นแบบเนี้ยครับ จะค่อนข้างที่จะไม่มีงานของสจวตนะครับ โอเค แล้วก็จะมีของเล่น โอ้แบ็กอดัมเฮ้ยจัดดีมากครับ ที่นี่ยังไม่ลงตัวที่เป็นแบทแมนนะครับแบทแมนตัวใหม่ที่เป็น Flashpoint นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เห็นไหมเซตนี้ลดราคานะครับ ตอนแรก 64 นะครับ ไม่ค่อยมีใครซื้อท่านผู้ชม แล้วก็มีอวตารยังมีอยู่นะครับอวตารนะครับอวตารยังมีอยู่ นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ แล้วก็มีงานอวตารที่เป็นชุดนี้ยังมีอยู่นะครับ เนี่ยชุดนี้วันนั้นพี่ต้นไปที่สาขาที่อยู่ที่จูรงนะครับ มันมีเด็กคนหนึ่งแม่งเล่นจนอันนี้หักท่านผู้ชม พี่ต้นก็ด่าแม่งเลยนะครับ ด่ายันแม่เลยนะครับ นะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นงานของ Marvel นะครับ ที่นี่จะมีแค่ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวริซาร์ดนะครับนะให้ดู ที่อันนี้เยอะมากท่านผู้ชม มีทุกที่นะครับ เยอะจริง นี่ครับ แล้วก็จะมีเซตนี้พี่เบ๋เขาชอบมากนะครับ แล้วก็จะมีเซตที่เป็นเซต basic figure แบบนี้นะครับผม basic figure ขอโทษทีครับ แล้วก็จะมีเซตที่เป็นงานซอมบี้นะครับผม เป็นงาน symbiote นะครับ แล้วก็มีงานคลาสสิกที่เป็น Thetonhero นะครับ แล้วก็งานที่เป็น Marvel Legends นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ตัวซอมบี้ที่ยังมีอยู่นะครับ ชุดใหม่นะครับ Ant-Man เขาบอกว่าจะลงสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มีงาน Moon Knight นะครับ โลกิก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็คอลเลกชันเก่าๆก็ยังอยู่นะครับ โคลก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ Black Panther เซตนี้นะครับ ที่สาขาอื่นไม่มีมีสาขานี้นะ ที่เป็นสาขาTampines ก็จะเป็นเซตของ ชูรี่นะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากนะครับ แล้วก็งานนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ราคาลดลงนะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าตรงนี้ 10 เหรียญก็ 250 ใช่ไหมท่านผู้ชม 500 600 บาทนะครับ โอเค เรามาดู He-Man กันดีกว่า นะครับ He-Man ที่นี่เยอะนะ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เยอะ นะครับ แล้วก็จะมีเซตนี้ก็เยอะนะครับ He-Man เดี๋ยวเรามาดูงานของที่เป็น Black Series Black Series ที่นี่น้อยนะครับ แต่จะมี Squadron Squadron เนี่ยที่แปลเนี่ยเห็นไหม Squadron แปลว่าฝูงบินนะครับ SQUADRON นะครับ Micro Galaxy Squadron ก็คือเป็นงานไซส์เล็กนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับนี่ตอนนี้ก็จะมีพี่โอนะครับขายอยู่อันนี้มี Razor Crest นะครับผมยังอยู่นะเพิ่งจบไปเลยนะครับผมซีรีส์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา Moff Gideon นี่ก็ต้องไปดูนะ แม่งสุดติ่งจริงนะครับ อ้าวเฮ้ยที่นี่มี ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ก็ยังมีอยู่ Optimus Ring ท่านผู้ชม นี่ เพียบ นี่ครับยังมีอยู่นะครับ สุดยอด นะครับ สุดยอดสุดยอด แล้วก็ด้านล่างก็มีหน้ากากนะครับ หน้ากากก็ยังมีอยู่นะครับนี่ หน้ากากก็ยังมีอยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้สิ งาน Transformer ฝั่งนี้ ก็ Transformer จะค่อนข้างน้อยเลยนะ ถ้าดูทรงนะครับ น้อยเลยนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือนสาขาที่พี่ต้นไปดูนะครับ ก็ยังมีตัวเดิมๆอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีตัวชีตอนะครับ แต่ก็ยังมีตัวที่เป็น Bumblebee ที่เป็นStudio Series นะครับ ชีตอจะมีที่พี่ต้นเห็นมีแค่จูล่งนะครับ ที่พี่ต้นเห็น นะครับ แล้วก็ Beast Wars นะครับ คราวนี้ฝั่งกันดั้มที่นี่มีกันดั้มที่เป็นหงอเป็นโคนันมาเป็นหงอคงซะงั้นนะครับ มีวันพีซท่านผู้ชมวันพีซ โคนันนะครับ มีเต่านินจา นี่ครับ ครบไหมนี่ดูนะครับ ครบเลย นี่ครับ ครบนี่ครับ ครบจบทุกอย่างนะครับ นี่ ครบจบครับ นี่ ครบจบครับ ตัวข้างล่างมีนะครับ นี่ครับ ครบจบครับ3ตัวถ่ายคู่กันเลย แล้วก็มีเซตนี้นะครับผมเซตนี้นี่เซตนี้ แล้วก็มีตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ นี่ โคตรหายากตอนนี้ที่ในสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ตัวรถก็ยังมีอยู่นะครับรถเลยเหลือไม่กี่คัน แต่รถคือง่อยมาก พี่ต้นไปดูคือด้านล่างมันเป็นล้อแบบล้อเหล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูงานอื่นๆกันบ้าง นะครับ งานที่เป็นรถนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Hot Wheels เดี๋ยวเรามาดู Hot Wheels กันหน่อย Hot Wheels นะครับ Hot Wheels ก็จะมีเนี่ยครับที่เป็นงาน truck นะครับ แล้วก็มี Hot Wheels พี่ต้องการดูตัวที่เป็นรถคลาสสิกนะครับของ Mario นะครับ ตอนนี้ ถ้าดูแล้วน่าจะไม่มีงานคลาสสิกที่เป็น classic car ของ Mario นะครับ แต่จะมีงานที่เป็น Mario Class แบบนี้เลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีรถแบทแมนแบบนี้อยู่นะครับเนี่ย นะครับรถแบทแมนแบบนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะมีรถแบทแมนของโรเบิร์ตแพตตินสัน อันนี้รถแบทแมนการ์ตูนปี 1993 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีรถแบทแมนของวอลคิเมอร์นะครับ อันนี้เป็นแบทแมน อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นแบทแมนของแบทแมนไมเคิลคีตันนะครับ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลโก้กันดีกว่า ก่อนไปเลโก้ไปดู Jurassic World กันดีกว่าครับ ที่นี่ค่อนข้างน้อยนะ เอามาดูจาด้าหน่อย งานจาด้า จาด้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ที่นี่ไม่มี Transformer นะครับ มีแค่ตัว Bumblebee ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีงานรถนะครับผม โอเค แล้วก็มี Mario Kart ที่เป็นงานเขาเรียกว่างานอีกเกรดหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ ไม่น่าจะใช่ของแจ็คนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็น Mario Kart ที่เป็นเซต kart ที่พี่ต้นอยากได้นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคันใหญ่2คัน แล้วก็มีคันใหญ่แบบนี้แยก แล้วก็เป็นแบบคันใหญ่แบบนี้แยก เฮ้ย เยอะนะครับ Mario Kart ที่นี่เยอะนะครับ เรามาดู Jurassic World กันดีกว่า Jurassic World นะครับ Jurassic World ก็จะมีงานที่เป็นแบบ baby baby หน่อยนะครับ แล้วก็จะมีงานแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Nerf ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีงาน Paw Patrol นะครับ แบบเด็กๆนะครับ Peppa Pig นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกมทั้งหมดนะครับ แต่คราวนี้มันไม่ได้ลิขสิทธิ์ของ Hasbro แล้ว นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของงาน Play Play นะครับ ซึ่งทำแบบออกมาคล้ายๆกับเหมือนกับ Hasbro ได้อีกลิขสิทธิ์หนึ่งอะแต่มันไม่ใช่นะครับ แต่มันจะมี Hasbro Gaming
Come go and pay ready.
นี่ครับ
Anything already, okay?
Hasbro Gaming ก็ยังมีอยู่นะ เนี่ยครับเห็นไหมHasbro Gaming ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นปืน Nerf ทั้งหมดท่านผู้ชม Nerf ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Nerf ฝั่งนี้ นี่ Nerf นะครับ แล้วก็มี Nerf เวอร์ชันที่เป็น Ultra นะครับ ที่นี่ค่อนข้างน้อยนะครับท่านผู้ชม ไม่มี Nerf ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบยิงกับน้ำนี่มี Roboblox นะครับ นะครับ ใครที่อยากได้ที่เป็นเวอร์ชันเป็นกระสุนน้ำนะครับ ไปดูคลิปได้ที่ช่องของ DJ Ten Smith นะ รีวิวไปแล้วนะครับ ที่ท่านพี่เขารีวิวไปแล้วอย่างมันนะ Mega Box Mega Box ก็ตอนนี้จะมีเป็นคอลเลคชัน Paw Patrol เป็นหลักเลยนะครับ คอลเลคชันอื่นๆ พวกเต่านินจาหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู งานของ Lego กันบ้างนะครับ Lego ใน Toys R Us ก็จะมีประมาณนี้เนาะ จะแตกต่างกับใน Lego Store นะครับ พี่ต้นยังเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ ใน Lego Store นะครับ เคยขอแล้วนะครับ แต่เขายังไม่อนุญาตนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงาน City ที่เป็นแบบที่นู่นก็ที่ไทยจะไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็มีตัวนี้มาใหม่ครับ ใครที่เป็นสาย monster ที่เก็บนะ จะเป็นคล้ายๆไดโนเสาร์นะครับผม แล้วก็มี City แบบนี้กับรถที่เป็นไอติมนะครับ แล้วก็มีรถนี่ที่พี่ต้นซื้อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเยอะท่านผู้ชม นะครับ Minecraft เพียบ นะครับ นี่แล้วก็มีนี่ครับ ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มีสิงคโปร์กับ Botanic นะครับ Botanic ตอนนี้ถ้าพี่ต้นคำนวณนะ 89 นะครับ ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ แล้วก็มีงาน Jurassic World นะครับ งานอวตารนะครับ เฮ้ยอวตารมีครบนะครับ อวตารมีครบท่านผู้ชม อวตารมีครบ นินจาโกพี่ต้นอยากได้เซตแบบนี้มากที่เป็นหุ่นยนต์ทั้งหมด ที่เป็นพวก merch ทั้งหมดนะครับ พวกดราก้อนนะครับ เนี่ยพวก merch ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ต้นว่างานมันสวยนะครับ เฮ้ยอันนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่ชัวร์เอ้ยมาใหม่ ใช่ อันนี้เซตนี้มาใหม่ท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้มาใหม่ครับเนี่ยครับดราก้อนอีโวกับอันนี้ครับ มันจะมาใหม่นะครับ นี่ พี่ต้นชอบเซตนี้ท่านผู้ชม นี่ เซตนี้นะครับ สวย แล้วก็เซตนี้ก็มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอ่ะมาดูมังกี้มั่ง มังกี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยเด็กๆเสียงดังมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็มีพี่ต้นเห็นนะ แม่งมีคนแกะอีกแล้ว เดี๋ยวรอพี่ต้นเดินเข้าไปด่าก่อน พ่อแม่ก็ยืนดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยที่นี่ก็จะไม่มีงาน Miles Morales นะครับ นี่ เฮ้ย โอ้โห ที่นี่เพียบท่านผู้ชม โอ้โห ที่นี่เพียบ โอ้ sorry นะครับ ดูเขาจัดเห็นไหมท่านผู้ชมหล่นอีกแล้ว ดูเขาจัดครับ ดูปิ้นออกมาแล้วครับ อันนี้พี่ต้นต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องขอโทษก่อนเลย เดี๋ยวมีคนบ่นพี่ต้นอีกว่าทำของร่วงนะครับ ดูเขาจัดครับ มันปิ้นขนาดนี้ ท่านี้นะครับ ราคา 49 นะครับ ก็ประมาณ 1,250 ก็เท่าไทยนะครับ อันนี้ประมาณ 1,300 อันนี้ 259 นะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ ยังอยู่นะครับ ให้เห็นอย่างนี้เลย เนี่ยให้เห็นแบบเต็มๆเลย 4 อันแล้ว แล้วก็ข้างล่างก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ นี่ครับรถแบทแมนกับหัวเวนอมก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่อ๋ออันนี้มาใหม่ครับ อันนี้ใส่มันมีคนขโมย เนี่ยใส่อย่างเงี้ยลองแม่งยกเอาไปดิ ร้องดังแน่นอนนี่ครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ มีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดของโอบิวันคานาบีนะครับ อันนี้คือเซตนี้แม่งคุ้มจริงท่านผู้ชม เนี่ย คือได้ตัว figure ครบ แล้วก็ตัวเอกด้วยอะแล้วก็ได้เครื่องบินนะครับ ถือว่าครบจริงนะครับ แล้วก็มาริโอนะครับ เละเทะมาก เดี๋ยวดองกี้จะมานะท่านผู้ชม เนี่ยคือพี่ต้นน่ะ ถ้าพี่ต้นมาทำงานที่ Toys R Us สิ่งที่พี่ต้นจะทำก่อนเลย คือสังคายนาระบบใหม่หมดเลย ด้วยหลักของ Lean Management ท่านผู้ชม Lean Management คือการ improvement ทั้งหมดจัด shelf store ใหม่ทำ store management ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คือพี่ต้นบอกเลยยิ่งหนังเจ๊งยิ่งขายไม่ออกท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เจมส์บอนด์ก็ยังอยู่นะครับ โอเค นะครับนั่นบรรยากาศข้างในนะครับผม เนาะโอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อนดีกว่าโอเคเรามาปิดกันด้วยมาริโอดีกว่าครับ มาริโอนะครับที่นี่มีลุยจินะครับ โอ้ยมีครบท่านผู้ชมอีกแล้ว อีกแล้วครับ คือใจมันอยากโดนมากนะครับแต่ ในมุมกลับกันพี่ต้นอยากได้เซตของอันนี้มากกว่านะครับ นี่ครับเอาให้ครบจบทุกเรื่องราวนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็โอ้ที่นี่มีเยอะนะครับของเยอะดูเห็นไหมเนี่ยประเด็นหลักๆคือเอาตรงนะผู้ปกครองนะครับ เอาพี่ต้นพูดอย่างนี้เลยครับท่านผู้ปกครองที่กำลังดูอยู่นะครับผมแล้วพาบุตรหลานของท่านไปเที่ยว นะครับผมหรือไปร้านของเล่นแนะนำครับ ให้ดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็อันไหนที่คิดว่ามันเป็นของที่แบบ เขาไม่ควรที่จะมาหยิบมาเล่นหรือว่ากล่องมันไม่ดีผมพี่ต้นคิดว่าเราควรต้องดูแลครับเพราะบางทีของเล่นน่ะมันมีมูลค่าแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยมันพี่ต้นมีอยู่สาขาที่พี่ต้นไปนะแม่งแกะเลยนะครับ พี่ต้นแม่งเซ็งมากท่านผู้ชมนะครับแต่อันนี้พี่ต้น ต้องโดนแล้วแหละนะครับ โอเคก็บรรยากาศจะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ เล็กๆนะครับ